สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านเข้าไปชมที่ดิน อีกหนึ่งแปลงนะครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย พื้นที่ตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ เนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบสี่ ตารางวา ที่แปลงนี้จะอยู่ท้ายหมู่บ้านนะครับ นะเป็นสภาพทาง ลูกรังเข้ามานะครับ ประมาณ สี่ร้อย เมตรครับถึงแปลง นะตรงนี้ก็เป็น สวน ปาล์มนะครับ ครับตอนนี้ธาราก็มาถึงพื้นที่ที่ต้องการที่จะนำเสนอขายแล้วนะครับ พื้นที่ตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ เนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบสี่ ตารางวาครับแปลงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวธาราให้ดูรูปแปลงนะฮะ นะครับรูปแปลงเป็นลักษณะแบบนี้เลย นะครับหน้ากว้างประมาณสามร้อยสิบห้าเมตร นะครับติดทางสาธารณประโยชน์ นะครับ ธาราจะยืนอยู่หมุดนี้นะครับ หน้ากว้างประมาณสามร้อยสิบห้าเมตร นะตามลักษณะ รูปแปลงจะเป็นแบบนี้นะครับ หันหน้าไปทางทิศเหนือ นะฮะทิศเหนือติดทางสาธารณประโยชน์ นะครับฝั่งท้ายแปลงฝั่งโน้นนะครับ ทิศใต้ ครับนี่คือสภาพทาง เป็นทางลูกรังนะครับ ตรงนี้ขายราคา ไร่ละ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จ ได้ หน้าติดถนนกว้างนะครับสามร้อยสิบห้าเมตรทีเดียว ที่แปลงนี้ครับเหมาะพัฒนาเป็น สวนนะครับสวนปาล์มนะฮะสวนผลไม้ก็ได้ครับหรือว่าจะซื้อเก็บ เก็งกำไรนะฮะ ซื้อปลูก ยูคาปลูกไม้เศรษฐกิจก็ได้ครับ การเดินทางเข้าออกสะดวก นะห่างไฟฟ้าน้ำประปาเพียงสามร้อยเมตรเท่านั้น ครับถือว่าไม่เปลี่ยวนะครับเป็นที่อยู่ แปลงท้ายหมู่บ้านเท่านั้นเองครับ จากตรงนี้นะครับออกไปถนนสุวรรณสอน ทางหลวงหมายเลขสามสิบสาม ระยะทางประมาณสิบสี่กิโลเมตรครับ และก็ตรงนี้หากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตร และก็จากโซนสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับจากสนามบินสุวรรณภูมิ เนี่ยครับแนวเขตนะครับ มาจนถึงแนวยูคาตรงนี้ นะฮะแล้วก็ตัด ขึ้นไปทางด้านทิศใต้ นะครับหน้ากว้าง ที่ธาราเดินมาตรงนี้นะครับ ประมาณสามร้อยสิบห้าเมตรทีเดียว นะครับ ได้ที่ติดถนนสาธารณประโยชน์กว้างนะครับแปลงนี้ สี่เหลี่ยมรูปแปลงสวยงาม รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามครับ ครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับพื้นที่โซน ตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ลองแวะมาชมได้นะครับแปลงนี้ ยี่สิบห้าไร่หนึ่งงาน ห้าสิบสี่ตารางวาราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทต่อไร่ครับ ราคานี้รวมโอน ครับวันนี้นั้นนะครับธาราพาทุกท่านเข้าชมที่ดิน ที่ต้องการที่จะนำเสนอขายนะครับ พื้นที่ ตำบลวังตะเคียนครับ อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีไว้เพียงเท่านี้ ธาราสังหาปราจีนนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเรื่อยมาครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูง อสังหาปราจีนขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีแต่สุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างครับ ร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านโชคดีมีชัยกันทุกท่าน สำหรับวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ